มาดูมา
<laughs>
นั่นน่ะนะ อ่ะ
เดินให้ดีลูก อย่ากลิ้งลงไปนะ จะเต่ากัด
อ่ะ เอาไม้มาอ่ะอีกตัวนึงอีกตัวนึง
เขาอิ่มลูก เขาอิ่มเขาก็เลยนอนแล้ว อ๋อ ตัวนี้ไม่อิ่ม อ๋อจ้า
อ่ามาเลยเอ้ย
เอ้ ย อืมอืม
อ่า
อืม
อันนั้นหิว
อืม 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 เขับไปอีกหน่อยสิคะ อือหือ
อันนี้คือมาหาผมเนี่ยนี่เอาอาหารเนี่ย
อาหารอาหารให้เขาเร็วลูกเร็ว
นี่อาหารอยู่นี่ปลาปลานิล
ปลา
เอ้ามานี่นี่
<laughs>
เดี๋ยวดูนี่มันหิวแล้วมาเอานี่
ยายายาเดี๋ยวเปียกน้
เฮ้ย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 ไม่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 
ำยังเราไม่มีอาหารลูก
นี่อาหารอยู่นี่ก่อนเอาอาหารให้เขาด้วย
อาหารให้เขา
ไม้เขาไม่กิน
อาหารให้เขาสิคะ ดูเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยื่นคอมาแล้วเนี่ยสายไหม ดู
นี่ตัวหน้าหนูเนี่ย
ตัวหน้าหนูเนี่ยลูก อ่าอ่าเรียกให้เขามาเยอะๆเอาเอาเรียกให้เขามา
อ๋อเรียกเขามาเออ
โอ้โอ้โอ้โห
มาเอาข้าเนี่ยในดูอ่ะดู
<laughs>
ชอบป่ะเงี้ย ชอบไหม ชอบ
ชอบค่ะ
ชอบครับ มาดูดูดิ
หน่อยปลาก็มา
เอาไปดูนี่ไอ้เต่าเนาะเต่าหิวนี่ไอ้ตัวเนี้ยแม่ให้มันเป็นอะไรเนี่ย
เต่าเนี่ยตัวเนี้ยยังไม่ได้กินเลยลูก เออ
ไอ้ตัวอยู่ไกลเรียกมันมากินได้
นานน่า
ถือไกลๆถือไกลๆถืออย่างเงี้ยอ่ามาหน้าปะอ่า
ปลาไปแล้ว
เอาให้เต่า
เออนั่นนะให้เต่าให้เต่านั่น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 เออ
ถือไกลๆถือไกลๆ ไปไปเร็ว มานี่ลุ่มๆแมวแดดร้อนมาเร็วๆ ได้ไหม ทำไมจ๊ะ นี่มาจะปอฟ้าเนี่ย โอ้โห อย่าย้อนมานี่มาใกล้ๆร่มร่มร่มปลาที่
โอ้โห
เนี่ยให้หันเต้าก่อน
อันนั้นอันนั้นไอ้นั่น มะละกอไม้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 
อืมมาเร็วๆเนี่ย
อืมไปไปเปลี่ยนใหม่ไปเปลี่ยนใหม่
เนี่ยไปที่ป้าป้า จับไกลๆจับไกลๆป้าบอกให้จับไกลๆนี่จับอย่างนี้อ่า
อุ้ยไปเฟี้ยงอย่างเขามั่งดูน่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม้หลุด
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวไม้หลุดลูกไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยังไม่ได้ยังไม่ได้ค่ะไม่ไม่เอาอาหารให้ก่อนให้เต่าก่อน อ่าค่ะ เอาไหม จับดีๆค่ะไกลๆหน่อยเจ็บไกลๆไกลๆมือ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ดูดูดูกินแล้ว
ไหมระวังนะลูกอย่าไปใกล้นะ ไหมโอ้ย กลัวอะไรที่ไหน เขาไม่กินลูกเขาอิ่ม
เขาอิ่มเดี๋ยว
เขาอิ่มค่ะ
นี่เดี๋ยวดูยายนี่
เนี่ยดูยายนี่ดูยายนี่ นี่ยายให้แล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมคะ โอ้
เปล่ายายเขาให้เปล่านะ
นี่ยายให้เยอะเลยนี่ยายให้เยอะเลย
ไม่กินใหญ่ไม่กินนะเนี่ยนะ
ตาถือ ไปไหนอ่ะ เอามั่งเอามั่งเอาอ๋อเอามั่งเอา
เอามั่งเอามั่งเอามั่งอ๋อเฟี้ยงกับเขามั่งเอา
อ่าเพียงมั่งอ่ะ
เอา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  เออ
เออ ไม่เจ็บแล้วอ๋อไม่ทันใจ เออ
เออ
อย่าเช็ด อย่าอย่าไปเช็ดป๊าป๊าอ่ะเทเทก่อน ไม่ต้องเทอ่ะจับกำใจโยน เออ
เออ เห็นไหมยายเขาให้น่ะ เห็นป่ะคะ
ไม่ไม่ไม่หนูกำใจโยนเนาะ
เออกำโยนเลยเออ เออ เยี่ยมเยี่ยม อ่าตั้งไหนตั้งไหน
ไม่ใช่เอามือให้มันเป่าอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมอยู่
อ่า ฮะ โยนเลยโยนให้ป๋าป๋าอยู่ข้างหลัง
อ้วนอ้วนทั้งนั้นเลยนะคะ
เออ
อ้วน
อืม
ให้ป๋า โยนเลยโยนเลยอึ๊บ
เออ
อ้ามอ้ามมา โยนเลยโยนเลย โยนเลยอึ๊บ เออ ไกลเลย
นี่ตัวนี้ชะเง้อคอแล้วลูกนั่น ไหมจ๋าตัวนี้ชะเง้อคอแล้วลูกน่ะชะเง้อคอคอยน่ะ
อันนี้ให้แม่ ให้ให้เตาให้เตาน้อยเนี่ย
เอาให้เขาเร็ว
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เออเดี๋ยวจะตะกร้าลน เอาแมวจับอย่างเดียว
เออ
อันนี้อ้วนเหรอ
อ้วนทั้งนั้นเลย ที่บ้านเราก็มีตัวหนึ่งประมาณเนี้ย
โอเค
ได้ยินเสียงหมาเห่ามันเดินตุ้มเตียมตุ้มเตียมมาจากบ่อ
อ๋อเต่า
เต่าอืม แต่เขาก็ลงไปเอง
หมดเจ๊หมอแบ หมอแบ หมดแล้วหมดแล้วให้แต่ตัวสุดที่สุดท้ายแล้ว
อ
อื
ื
มเอา
มเก่งมาก
หมดเด้
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะนั่งดูอย่างเดียวนะตอนเนี้ย ห้ามเข้าใกล้นะดูไกลๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวป้าตะกร้ากินแล้วก่อน อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่น ไอ้อยู่ยายนี่ ไม่เอาแล้วจะไป
นะ มองมาเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
มองมาเดี๋ยวค่ะ
ทุจ้าลูกทุจ้า
พี่จากก่อนจ้า
จ้า
ไปไหนอ่ะ
<laughs>
ไปไหนครับลูกอีเจ้าวะ
กลับจากโรงเรียนเหรอ
เอา
ค่ะค่ะ ครึ่งวัน ถอดชุดนักเรียนแล้วก็มาเลย
มาจากโรงเรียนเหรอต้องมานี่ก่อน
<laughs> ไปไหนคะ ฮะ
ใจกุ๊ก
ไก่กุ๊กกุ๊ก อ่ะอ่ะอ่ะดูนั่นนั่นนั่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> ความซน ไปตีละครังไปลูกไป
เดี๋ยวตีละครั้งป่ะไป
ไปตีละครัง
ไป จุง เดี๋ยว
แดดร้อนจิ
ไม่ไม่ ใหญ่กว่า ไม่ไปแล้วเจ็ดอ้วนไปแล้ว เต่ามันหลับแล้วลูกไปแล้วนะ
ยักษ์ป่ะ ไหนบ้าง ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
มียักษ์ป่ะงูเหรอยักษ์อยู่ตรงไหนป่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ทำไมอ่ะโอ้
อันนี้เอาตังไปทำบุญ
เออครับไอ้ให้เหรอ
อ่ะอ่ะหนูถือ
อร่อย ลงกันเลย
อืม